ระหว่างที่กำลังก่อผนังห้องน้ำอยู่นะครับทุกคน แม่หมูก็ คลอดลูกพอดีเลยนะครับ ได้ยินเสียงจากข้างบนมา กำลังคลอดเลยนะครับทุกคน เสียงเบาๆหน่อย กำลังคลอดเลยนะครับ ตัวที่3นะครับทุกคน ตัวนี้เป็นตัวที่3ตัวที่4แล้วนะครับ โอ้ดูล็อกสวยเลย แม่เหมยป่านะ ผมจะเอาเขามาไว้ตรง ถาด ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้เขาคลอดเสร็จก่อนนะครับ กลัวเดี๋ยว เจ้าแม่หมูเขาจะเหยียบลูกหมูนะครับทุกคน แล้วก็สังเกตนะครับ 6ตัวแล้วนะครับทุกคน 6ตัวดำๆนะครับ 6ตัวแล้ว รอลุ้นกันต่อนะครับ สีดำ6ตัวเลย